ดี
เอาละครับ หมอนทอง140ชะนี89โอ้โห
มีกำลังกินไหม
เดี๋ยวต้องดูแล้ว ชะนี89ฮะ89
เหลือแค่นี้นะ
อ๋อแต่ลูกมันเล็กอ่ะชะนีขายป่ะฮะ
มีไข่
ขายป่ะ
ไข่จะมีไข่
ชะนีขายป่ะพี่
ใช่ครับชะนีไข่ของจันเลยครับ
โอ้ ลูกน่ารักมากครับ <laughs> โอเค
เหลือแค่นี้นะ เอาเนื้อมาไหนพี่
ลองดูเอาเนื้อแบบก็กินได้เอ้ยขาเอาขาไปแล้วยังครับไม่โดนนะ คนขายตกใจเลยฮะนึกว่าโดนขา ลูกค้า เอาให้เตี่ยลูกนะ โอ้เปลือกบางเนื้อเหลือง
เหลือจะเหลืองเลย
จิ้มป่ะไม่ต้องจิ้มอ่ะ
มากินเลยพี่
ได้ โอเค
กี่ลูกดีครับ
กี่ลูกคะ
เอาอีกลูกหนึ่งเอาหนึ่งเอาลูกใหญ่ยังไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย89 89ครับ คนขายเคาะเลือกแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้เสียป่ะดำๆอ๋อไม่เสียนะ แหมตาดี <laughs> ตาดี ตาดีทั้งนั้น โอ้มาลูกค้ามาอีกคนแล้วครับ มาแล้วครับลูกค้า
เนื้อสวยเลย
โอเคได้
นี่เนื้อสวยลองแตะดูเลยครับ
ได้ เนื้อนิ่มเนื้อเหลือง รู้สีเนื้อเดียวเลยเรา
ก็ดีดูติดเนื้อเดียวเลย
เนื้อเดียวกันหมดเลย
ใช่
เอาอีกเปล่าไม่พอ
เหลือแค่นี้นะเหลือไม่เยอะ
อันนี้หมอนะ
เนื้อหมอนกรอบนอกนุ่มในเป็นโล140อันนั้นเนื้อกำลังพาเป็น120ครับผมแยกไว้นะ
อันนี้120อันนี้จะแข็งกว่านิดนึง
140ใช่ถ้าคนชอบกินหามชอบกินกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ140อันนี้นุ่มหน่อย120
ราคาพิเศษ
ดูลูกเดี๋ยวดูเนื้อสีมันอันนี้ไม่ค่อยเหลือง
อันนี้320
120
ขีดเลยไหมคะ
อีกเลยเปล่า
หมอ กรีดมาแล้วกรีดมาแล้วกรีดมาเดี๋ยวไปลุ้นผ่าที่บ้านเอา จะเอาเปลือกไปชั่งมาดูได้เนื้อกี่ขีด โอ้วันนี้ หมอนก็140นะฮะกรอบนอกนุ่มใน แต่วันนี้ทำไมเธอไม่เอาหมอน
ฮะ อันนี้อยากกินชะนี
ลองชะนีก่อนเนาะโอเค ลองชะนีก่อนนะ โอ้โหครับถูกถูกครับ ถูกถูกครับแถวสถานีรถไฟแปดริ้ว เดี๋ยวดูนะครับ โอเคครับได้ฮะได้ครับแจ๋วเลย
นี่เลย
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเอาสองลูกก่อนพอวันนี้ ลูกค้ามาอีกแล้วครับลูกค้ามาแล้วเห็นไหมผมมาซื้อแป๊บเดียวนะลูกค้ามาเพียบเลยโอเค ครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อยโอเค
มาอีกแล้วมาอีกพี่ก็ไม่ถือมาด้วยนะ
สรุปเราได้เลยมา
ได้ชะนี
ชะนีครับโล89ครับเดี๋ยวผมจะลองไปลุ้นดูที่บ้านนะเดี๋ยวจะแกะเนื้อที่บ้านดูว่าจะเป็นยังไง ว่าจะได้เนื้อเยอะไหมโอเคครับผม
ดูปัญหา
เอาละครับมาแล้วครับ คนแกะไม่รอเลยครับ คนแกะรีบ มีลูกผมจะแกะให้ลูกเดียวครับไปดูแกะให้เสียครับ เห็นไหม เวลาแกะโชว์ครับเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองว่าอย่างนี้โอเค โอ้โห เนื้อเหลืองโอ้โหตลกครับคุณท้ายไปจบครับที่ลาแกะครับว้าวไปตัวยังไงเอาเลยครับคนตอบไปไม่ไหวนิดนึงนิดนึงโอ้เรียบร้อยไม่สวยไม่สวยนะไม่สวยนะ ว้าวสวยงามสีสวยมากแก่จัดแน่นอนครับอันนี้ปอกแค่ลูกเดียวนะครับอีกลูกนึง แบ่งไปฝากญาติครับ โอเคครับผม